ประดับใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วอยากทำเองก็ได้นะ
อ๋อโอเคงั้นเราถ่ายรูปก่อนไหมหรือว่าทำก่อนเลย
ทำเก็บไว้เอง
ช่วยกันทำครับมา
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราก็จะเดินไปถ่ายรูปโพลารอยด์นะคะคู่กับแฟนคลับ แล้วตอนนี้หลายๆคนสงสัยนะตรงนี้เราทำอะไรเกิดอะไรกันขึ้นนะอันนี้เป็นกิจกรรม Meet and Greet นะคะที่จะมีทุกวันพุธเลยนะคะพุธนี้ก็อยู่กับต้นแล้วก็มิวสิกนะคะจาก AF4 นั่นเองนะวันนี้สองหนุ่มก็จะมาทำเวิร์กช็อปเล็กๆนะคะร่วมกับแฟนคลับที่มารอคอยนะคะโอ้โหมาตั้งแต่เมื่อตอนบ่ายแล้วนะมันเดินเล่นรอคอยกันช่วงนี้นาทีทองนะคะ สามารถแนบชิด <laughs> กันอย่างนะคะเมามันเลยช่วงนี้แล้วก็ช่วยกันทำเวิร์กช็อปเราก็จะให้ทีมงานเราถ่ายรูปโพลารอยด์เสร็จนะคะแล้วก็เอามาตกแต่งใส่กรอบแบบนี้นะคะ ทำได้เลยนะคะเริ่มได้เลยนะคะตอนนี้ฝ่ายหนุ่มต้นของเรานี่เริ่มลงมือทำเรียบร้อย นี่นะคะมีการปรึกษา กัน แล้วเดี๋ยวทำเสร็จนะเราจะให้ขึ้นมาโชว์ผลงานนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะก็จะมีไปทุกวันพุธค่ะพุธนี้อยู่กับสองหนุ่มต้นและก็มิวสิกนะคะจาก AF4 นั่นเองนะคะตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปทุกวันพุธเลยนะคะเราก็จะได้มาร่วมกิจกรรม Meet and Greet กับ Exclusive Party แบบนี้ดีๆแบบนี้นะคะฉลองครบรอบ 1 ปีเต็มของศูนย์การค้า Central Festival Pattaya Beach นั่นเอง ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีนะนาทีทองแฟนคลับเข้ามาถ่ายรูปกันได้เลยนะคะอย่างเมามันแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปแบบนี้ได้ค่ะ แอบเห็นแฟนคลับหลายๆคนนี่ต้องหยิบอุปกรณ์แว่นตาขึ้นมากันนะคะ อุปกรณ์เสริมค่ะตัวช่วย สาวๆนะที่เพิ่งจะเดินเข้ามานะคะไม่ต้องอายนะคะอยากจะเข้ามาถ่ายรูปนี่ก็เชิญได้เลยนะคะอย่าคิดมากนะคะคิดมากเดี๋ยวอดนะคะเสียเวลาเปล่าๆนะจ๊ะสาวๆช่วงนี้นาทีทองนะโอกาสดีๆแบบนี้เราใกล้ชิดกันแบบว่าแก้มแนบแก้มกันเลยก็ว่าได้นะคะวันนี้ ถือว่าเป็นวันเดียวค่ะเปิดโอกาสให้นะคะขอบคุณทางศูนย์การค้า Central Festival Pattaya Beach ด้วยที่ฉลองนะครบรอบ1 ปีเต็มในเดือนนี้กับเรา First Anniversary Celebration นั่นเอง ทุกวันพุธค่ะวันนี้เราก็อยู่กับต้นและก็มิวสิกนะคะจาก AF4 Academy Fantasia นั่นเองนะคะวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาถ่ายรูปนะคะมาขอลายเซ็นก็รีบเลยนะคะสองหนุ่มอยู่กับเราแบบนี้ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการทำเวิร์กช็อปนะคะกับกลุ่มแฟนคลับนะจะช่วยกันมาประดิษฐ์ประดอยนะกรอบรูปนะคะแสนสวย แล้วก็มีการถ่ายรูปโพลารอยด์คู่กันนะฮะ เริ่มลงมือกันไปแล้วนะคะตอนนี้
สีอ่อนสีอ่อน
และตอนนี้นะเราก็อยู่กับกิจกรรมของ Meet and Greet นั่นเองนะคะทุกวันพุธค่ะพุธนี้เนี่ยเราก็อยู่กับสองหนุ่มจาก AF4 กับต้นและก็มิวสิกเนี่ยหลายคนเดินผ่านมาและสงสัยกับกิจกรรมดีๆแบบนี้มีทุกวันพุธนะขอบคุณทางศูนย์การค้า Central Festival Pattaya Beach กับการฉลองครบรอบ First Anniversary Celebration 1 ปีเต็มนั่นเองนะกับศูนย์การค้าของเราในวันนี้ ตอนนี้ทั้งสองหนุ่มก็โอ้โหนะทำการประดิษฐ์ประดอยเวิร์กช็อปร่วมกับแฟนคลับอย่างเมามันกันเลยนะคะก็มีการถ่ายรูปโพลารอยด์กันแล้วเอามาตกแต่งเป็นกรอบรูปนะคะช่วงนี้ก็ให้เวลาเนี่ยทำไปก่อนแล้วก็ยังสามารถถ้าเกิดว่าสาวๆด้านไหนเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาอย่าลังเลอย่าคิดนานนะคะจะขอมาถ่ายรูปช่วงนี้นี่แหละค่ะนาทีทองโอกาสเนี่ยมาถึงที่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าช้านะวันนี้วันเดียวเท่านั้นเลยที่นี่กับศูนย์การค้า Central Festival Pattaya Beach ค่ะ